ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่อง I-like-a-cat ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับชื่อ Black Desert นะครับสำหรับวันนี้ครับมีการอัปเดต patch เข้ามานะ ก็เดี๋ยวเราไปดู patch กันเลยนะครับว่า patch ในสัปดาห์นี้อัพอะไรเข้ามาบ้างอ่ะมันไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับ ว่ากิจกรรมในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะ เอาละครับ เปิดมาสำหรับกิจกรรมแรกครับ จี เอ็ม Note นะ ทดลองอาชีพใหม่วูซาล่วงหน้าครับสำหรับเพื่อนๆนะที่อยากจะลองวูซาดูนะครับในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาผมเชื่อว่าทางฝั่ง mobile ก็จะมีเมกุให้ลองนะครับ ใครที่เป็น creator ของฝั่ง mobile เนี่ย ก็น่าจะสามารถที่จะ มีกิจกรรมตัวนี้แล้วไปลองเล่นได้คิดว่านะ ผมคิดว่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า บูซาเนี่ยนะครับบูซาเนี่ยมีให้ลองเล่น ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวา ซึ่งวันที่ สิบเอ็ด ธันวาเป็นวันงานเลี้ยงนะครับ หลังจากเปิดตัวแล้ว เชื่อว่าหลังจากเปิดตัวแล้วก็จะทำการ ปล่อยให้กับคนที่ได้รับนะครับ ได้รับตัวสิทธิ์ในการเล่นนะ รวมถึง creator นะครับ ที่จะได้ไปทดลองเล่นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวานะครับ อ่ะ คือเดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะแบบว่า หลังงานเลี้ยงคาร์บิออนที่สุดนะครับ หลังงานเลี้ยงคาร์บิออนสิ้นสุดเนี่ย จะได้เล่นไปจนถึงวันที่ สิบหก เลยนะ ในสถาบันวิจัย Black Desert นะครับ หรือ Black Desert Global Lab นะ ซึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะลองนะครับ ก็คือให้ไปรับชมคลิป teaser นะครับของวูซา นะด้านบน แล้วคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นลงใน จี เอ็ม Note นะครับ ภายในระยะเวลากิจกรรมครับ ในคอมเมนต์ต้องมี แฮชแท็ก วูซาจำเป็นนะ ก็คือมี แฮชแท็ก แล้วก็วูซา นะ เออเขาบอกว่าให้ดู teaser นะครับ ก็คือตัวนี้ อ่ะ ก็คือตัวนี้ ซึ่ง ไอ teaser เนี้ยนะครับ teaser เนี้ยมันก็คือ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเห็นเนี่ย
모두를 홀려버릴 언니의 기적 이야.
อ่า
우아해 보 여?
แบบนี้ นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเห็นแล้วไอตัว
모든 걸 날려 버릴 동생의 부채야.
ไอตัวตัวเนี้ยนะ ผมพอดีผมปิดเสียง อ่า ผมปิดเสียงไว้ น่าจะได้ยินมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็นะครับ พอ พอดูเสร็จนะ คุณอาจจะดูให้จบเลยอย่างเงี้ยนะครับ
최초의 쌍둥이 클래스.
ก็กดดูให้จบ เสร็จแล้วก็ก๊อปคำนี้มานะครับ ก๊อปคำนี้มา คัดลอกนะ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ จะเห็นว่า ตรงนี้นะ จะเห็นว่าตรงนี้ข้างล่างเขาคอมเมนต์กันเพียบเลยเห็นป่ะฮะ อ่ะ คุณ อาจจะพิมพ์อะไรก็ได้ครับว่าอยากเล่นจังเลยครับ อ่ะสมมุตินะ อยากเล่น จังเลยครับ แล้วก็แฮชแท็กวูซาแบบนี้โต๊ะแล้วก็ส่งลงทะเบียนนะครับ เท่านี้เอง เท่านี้เอง จี เอ็ม ก็จะสุ่มคุณขึ้นมานะครับ จี เอ็ม ก็จะสุ่มคุณขึ้นมาว่าแบบ เฮ้ย คนนี้ได้ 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 ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้กี่สิทธิ์นะ อย่างแต่ก่อนเนี่ย รอบก่อนอะที่ให้ test ตัวละครดาคาเนีย น่าจะดาคาเนียป่าวะ เออ ดาคาเนียมั้ง หรือตัวอะไรวะ ผมลืมไปละ ที่เขาให้ test ก่อนอะนั่นแหละ อันนั้นอะก็ เอ่อ จำกัดสิทธิ์นะ ขนาด creator ยังโดนจำกัดเลยนะครับ รอบนั้นอะ แต่รอบเนี้ยเหมือนเขาไม่ได้จำกัดสิทธิ์นะ เหมือนเขา open เลยนะครับ เหมือนเขา open เลย เขาแบบว่าอยากให้ทุกคนได้เล่นนะ อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ อย่าง creator เนี่ย คือทุกทีเขาจะจำกัดสิทธิ์ ผมไม่แน่ใจนะ เออ อันเนี้ย อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเท่าที่ผมดูจากหลังบ้านนะครับ ดูจากตัว Discord ของทางการอะ แล้วก็ที่เขาคุยอะ คือตอนเนี้ย โอ้โห คนลงทะเบียนเยอะมากนะครับ เป็นแบบเกือบสิบคนอะ ประมาณสิบ สิบเอ็ดคนนะครับ โดยประมาณนะ โดยประมาณ สิบเอ็ด คนเลยนะฮะ ซึ่งก็ โอ้โห จะมีให้ดูหลากหลายมากๆ คือแบบ คือนี้คือปล่อยเลย แล้วก็ไม่ได้จำกัดด้วยว่า จะต้อง stream ตอนไหน จะต้องอะไร แต่แค่ว่าทำคอนเทนต์ จะ live stream จะทำคลิปวิดีโอ ก็ทำออกมานะครับ ให้สิทธิ์เต็มที่นะ แล้วก็มีคูปองอีกแล้วนะครับ มีคูปองสุ่มแจกด้วย อ่า มีคูปองสุ่มแจกเหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้ที่ทาง creator เขาจะได้นำมาให้กับเพื่อนๆได้เล่น บวกกับอันนี้นะครับ บวกกับอันนี้นะ ที่เพื่อนๆสามารถลงทะเบียนได้ ซึ่งเขาไม่ได้จำกัดครับว่ากี่คน แต่ แต่น่าจะจำกัดแหละ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะมันจะเยอะเกินนึกออกใช่ป่ะ เออ ไม่งั้นมันจะเยอะเกิน ก็น่าจะมีได้หลายคนนะ ผมเชื่อว่าน่าจะได้หลายคนนะครับ ส่วนของผมไม่ต้องห่วงครับ พอเขาเห็นชื่อตระกูลนะ แบบผมลงไปเขาเห็นชื่อตระกูลเขาก็โยกไปให้คนอื่นแล้วครับ เพราะว่ามันถือว่า creator อยู่แล้วเนาะคนเนี้ย ประมาณนี้ไม่ต้องห่วงนะ ใครที่สนใจอยากจะลองลองนะครับ มาทำคอนเทนต์นี้ได้นะ มาเล่นกิจกรรมนี้ได้ครับ ทำไม่ยากเลยแค่ก๊อปคำว่าวูซาลงไปแล้วก็คอมเมนต์นะ กิจกรรมต่อมานะครับ สนุกสนานกับงานเลี้ยงคาเพออนไปพร้อมกับ Hot Time อ่าโอ้อันนี้ Hot Time นี้ก็คือจากรอบที่แล้วเนี่ยมันเอ่อ drop ห้าสิบ ใช่ไหม drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ก็เลยให้ drop เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกเล่นนี้ได้ตั้งแต่ในงานเลี้ยงไฮเดลรอบที่แล้วนะ ที่ว่าคุณเจเขาแบบว่า เอ้า ให้นิดเดียวเหรอ อะไรเงี้ยที่โดนแบบว่า อ่าเขาเรียกอะไรอะ พิธีกรถามอ่ะ เออว่าให้แค่นั้นเองเหรอ ให้เพิ่มกว่านี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คุณเจก็เลยจัดว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้เท่านี้ไปก่อน แล้วก็สัปดาห์หน้าเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับ โดยที่อัตราการ drop item สูงสุดนะเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปเนี่ยได้สูงสุดคือ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์อาชาเนี่ยได้สูงสุดคือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็สมาชิกเจ้าของบริษัท เจ้าของปราสาทเนี่ยได้ drop เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โคตรดีเลยนะ อ่ะสำหรับใครที่อยู่กิลด์สงครามสงครามแล้วมีปราสาทก็ถือว่าดีนะครับในสัปดาห์นี้นะ เอาล่ะครับ ต่อไปกิจกรรม โอ้โห ของสนับสนุนกันไปผมมองแล้วนะ จากที่มองผ่านๆนะ กิจกรรมสัปดาห์นี้แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ คือเป็นแบบว่า อ่า เป็นในเชิงของของสนับสนุนเป็นกล่องรางวัลซะมากกว่านะในสัปดาห์นี้ นี่เชื่อมต่อเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงในทุกๆวันครับ แล้วก็เลือกของสนับสนุนที่เข้ากับการผจญภัยนะ อ่ะ ของตนเองนะครับ คือตอนนี้ เราแค่เชื่อมต่อ นะครับ ทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมง นี่เราก็จะสามารถเลือกได้ว่า เฮ้ย อยากได้ใบ drop ว่ะ อยากได้ใบสนับสนุนของจอบันว่ะ หรือว่ากล่องน้ำยา elixir ระดับสูงนะครับภารกิจท้าทายดังกล่าวไม่สามารถรับซ้ำได้นะครับ อย่าลืมไปรับรางวัลวันละครั้งนะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันไม่ stack นะครับ อ่ะ ภารกิจท้าทายดังกล่าวไม่สามารถรับซ้ำได้ คำว่าไม่สามารถรับซ้ำได้ ผมเชื่อว่าน่าจะหมายถึงว่ามันไม่ stack หมายความว่าถ้าวันนี้หนึ่งชั่วโมงคุณ on ถึงแล้วคุณไม่รับนะครับ ของหายนะ คุณก็คือมันไม่เชิงหายแบบ ก็คือวันนี้หาย พรุ่งนี้มาใหม่ อ่ะ แต่ถ้าไม่รับวันนี้ พรุ่งนี้ ก็เหมือนรับของวันนี้ เก็ตป่ะ เออ นะครับ ฉะนั้น ก็อย่าลืมรับไปก่อนนะ มาถึงครบชั่วโมงแล้วเล่นครบชั่วโมงก็รับออกไป รับออกไปนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเค ต่อมา อ่ะ บัตรเชิญเดี๋ยวเราข้ามไปก่อน เรามาดูเชื่อมต่อ นะครับ เชื่อมต่อเดือนธันวานะ เชื่อมต่อเดือนธันวานี่โหหล่อเลย ใครวะเนี่ย อันนี้คือใครวะเนี่ย หล่อจังวะ <laughs> เฮ้ยหล่อจริง เออ ไอเทมหลักนะครับ ที่สามารถรับ เป็นรางวัลเชื่อมต่อได้นะ ก็มีกล่องน้ำยาเลือดบริสุทธิ์นะครับนู่นนี่นั่น วันแรกเลยเราจะได้กล่องอุปกรณ์ชีวิตประจำวันของเดมิอานะครับ อ่ะ แล้วก็ของรางวัลต่างๆในแต่ละวันนะครับ ที่เราจะได้มา อ่ะ อันนี้ก็แค่ login นะครับ แค่ login เราก็ได้ของเลย นะสำหรับตัวนี้นะ แค่ login เราก็ได้ของเลยนะครับ ก็อย่าลืมมา login กันทุกวันนะ ใครที่ อยากได้ของได้ของพวกนี้นะครับ ก็มา login กันทุกวันนะ easy มากๆ อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเก็บตกนะครับ ใครที่จะไปดูเรื่องของแบบบทสัมภาษณ์เรื่องของ อ่า ทีมไหนชนะในประตูอาชาบางคนสนใจไง บางคนสนใจนะครับ ก็สามารถมาดูได้ใน ในนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อ มีเรื่องของบทสัมภาษณ์ มีเรื่องของ โน่นนี่นั่นด้วยนะ ก็ไปดู บทสัมภาษณ์แล้วก็ความขิง ของ แต่ละคนด้วยนะครับ บางทีอาจจะมีเรื่องของความขิงด้วยนะ เออ อ่ะ โอเค สุดท้ายนะครับ มาที่บัตรเชิญเอลีนาเลดนะ ตัวแทนของตระกูลเลดนะครับ อ่ะ ตระกูลเลดเนี่ย แต่ก่อนเขา ไม่ชอบเรานะ บอกก่อน เขาจะแบบว่า คือเราไปขัดขาเขานิดนึง อ่า ในเรื่องของตระกูลของแอนคาโรเทียนะครับ เรามีการไปขัดขาเขา เขาก็เลยแบบ ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเราเท่าไหร่นะ แต่ว่าวันนี้เขาก็ มอบบัตรเชิญมาให้เรานะครับ ซึ่งเป็นบัตรเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยงคาเบออน เนื่องจากว่าตัวละครเราเนี่ยน่าจะสร้างชื่อเสียงไว้เยอะนะ อย่างน้อยก็สนิทไว้ก็ดีกว่า ต่อให้ไม่ชอบขี้หน้ายังไง ก็ยังดีที่ เอ่อ เขาเรียกว่าสานความสัมพันธ์กันนิดนึง อ่ะ ก็เลยเป็นคนส่งบัตรเชิญงานเลี้ยงคาเบออนให้กับเรานะครับ แปลกไหม ทั้งๆที่ควรจะเป็นแอนคาโรเทียนะ อ่ะ ควรจะเป็นตระกูลของโรเทียมอบไอ้นี่ให้เรานะครับ มอบบัตรเชิญให้เรา แต่กลายเป็นว่า เอ่อ เป็นเอลีนานะครับ เป็นตระกูลเลดนะ ตระกูลเลดมอบ บัตรเชิญให้เรา <laughs> ชิงก่อน อันนี้เขาเรียกว่าชิงลงมือก่อน อ่า แอนคาโรเทียน่าจะแบบว่า อยากจะมอบให้อะแต่ติดปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะ มันมีการเมืองภายในด้วยนะครับสำหรับคาเบออนนะนะ อ่ะ โอเค นี่คือกล่องของขวัญนะครับ แห่งคำสัญญานะ ที่เราจะได้รับนะครับ แล้วก็หินคอน หนึ่งร้อย อัน บวกกับแพ็กเกจพรแห่งโอมูล สาม วันนะ ของรางวัลที่เราจะได้รับเมื่อเราเอ่อทำสัญญากับเอลินาเลดนะ ว่า จะเข้าร่วมงานเลี้ยงคาเบออนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู สำหรับบางคนอาจจะลองทำเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปอันนี้ขึ้นมาว่าแบบเนื้อเรื่องของเลดเนี่ยทำไมเขาถึงมามอบอันนี้ให้กับเราทั้งๆที่ควรจะเป็นไอคาโรเทียนะ อ่าโอเค สำหรับกิจกรรมหมดเพียงเท่านี้นะครับ ที่มีนะ มีกิจกรรมที่ทำเนี่ยคือแค่อันนี้นะครับ ที่เหลือจะเป็นรูปแบบของการแบบว่าเป็นของ support ในสัปดาห์นี้เท่านั้นนะครับ เอ่อที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับ ดิ้งด่องของสนับสนุนเนี่ย อันเนี้ยควรจะต้องรับทุกวันนะ อ่าทุกคนต้องห้ามพลาดนะครับ ควรจะรับทุกวัน เรามา แถมกันอีกนิดนึงคือในส่วนของเนื้อหาการผจญภัยนะครับ ต้องบอกกันว่า เอ่อล่าสุด เอ่อโยรุนาเคียเนี่ยมีการปรับนะให้สามารถลงคนเดียวได้กับโยรุนาเคียนะครับผจญภัยหนึ่งคนนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลงไปแล้วมันจะเป็นรูปร่างยังไงลงไปแล้วจะเป็นแบบไหนอย่างนี้เดี๋ยว ต้อง ต้องไปลองดูนะครับ ต้องไปลองดูกันนะ เพราะว่า เอ่อการที่การที่ปรับมาหนึ่งคนกับโยรุนาเคียที่แบบมันมีสี่มุมต้องเล่นสี่อย่างมีทำ เอ่อ mechanic ต้องทำด้วยกันพร้อมกันเนี่ย อันเนี้ยแปลกๆแบบมันจะทำยังไงวะ เดี๋ยวต้องไปลองไปดูนะ ใครที่ไปลงมาแล้วก็มาส่งข่าวบอกกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ทีนี้ต่อมาครับก็ในส่วนของคานนะครับ ทางเราได้จัดเตรียมพื้นที่ในการกวาดล้างสำหรับกิลด์ซึ่งจะช่วยให้ท่านสามารถจดจ่อการโจมตีได้โดยไม่มีการรบกวนจาก เลดนะครับ ดวงตามหาสมุทรคานที่เป็นบอสกิลสำคัญสำหรับความร่วมมือระหว่างสมาชิกกิลครับ โดยเราหวังว่าทุกท่านจะเพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งการร่วมมือนะ ด้วยการกวาดล้างผ่านผ่านทางฟังก์ชันดังกล่าวนะครับ แม้ว่าพื้นที่กวาดล้างเฉพาะจะสามารถเข้าออกได้อย่างอิสระ แต่พื้นที่ที่ถูกสร้างขึ้นนั้นจะถูกปิดรัวปิดตัวลงหลังช่วงเวลาที่ได้กำหนดไว้ทางเราจึงขอแนะนำให้ทำการสร้างพื้นที่หลังตะเตรียมอุปกรณ์ เช่น การซื้อปืนใหญ่สำหรับจับสัตว์ประหลาด หรือการกำหนดกลุ่มจัดการพืชใต้ทะเลนะครับ เป็นต้น ซึ่งท่านจะสามารถเริ่มการต่อสู้กับคานได้ผ่านทางปุ่มอัญเชิญบอสกิลนะครับ ในหน้าต่างกิลเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้หลังเข้าสู่พื้นที่ที่ถูกสร้างขึ้นนั่นเอง ก็ผม ผมคิดว่าไอ้ปืนจับสัตว์ประหลาดเนี่ยน่าจะต้องซื้อเข้าไปเลยนะ อ่า น่าจะต้องซื้อเข้าไปเลยนะครับ คือแบบจะมาซื้อที่หลังไม่ได้ ต้องแบบต้องซื้อเข้าไปเลย แล้วไอ้เข้าสู่พื้นที่กวาดล้างเนี่ย น่าจะเป็นรูปแบบเดียวกันกับเหมือนทำเซิร์ฟเวอร์มานีอ่ะ ก็คือเป็นส่วนตัวและ ตอนนี้คานจะน่าสนใจตรงที่ว่า คานจะน่าทำตรงที่ว่ามันจะเป็นส่วนตัวครับ อ่า มันจะเป็นส่วนตัว กูจะอลิกันยังไงไม่รู้อ่ะ ไม่เจอกันแน่นอน เขาได้ยิงเสร็จแน่นอน ไม่โดนป่วน ไม่โดนแกล้ง ไม่โดนทำร้ายนะครับ นี่คือระบบที่ดีมากสำหรับกิลที่อยากจะยิงคานโดยที่อาจจะมีอลิอยู่ ก็จะไม่โดนแกล้งนะ ก็จะไม่โดนแกล้งไม่โดนป่วนนะครับทำให้สามารถปิดคานลงได้ นี่อันนี้ดีดีดีมากๆเลยนะ ก็น่าจะชอบกันหลายๆคนนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขคือมันจะวุ่นวายตรงที่ว่ามันมันน่าจะไม่สามารถที่จะแบบกลับมาซื้อได้อะไรบ่อยๆเนี่ย อาจจะต้องมีคนที่คอยแบบเป็นเป็น support อ่ะเออเป็นเหมือน support อ่ะว่าแบบซื้อของไว้ ซื้อไอ้นี่ไอ้นั่นไว้ แล้วก็จัดทีมที่จะต้องไปเคลียร์นู่นนี่นั่น อันนี้คือต้องเป็นวางแผนดีนะครับ อาจจะซื้อไม่ได้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องไปลองดูกัน อ่าแล้วก็มีเพียงวีรบุรุษสงครามนะครับ แล้วก็สมาชิกกิลด์ที่อยู่ในสังกัดกิลด์เดียวกันนี้เท่านั้นที่จะสามารถเข้าสู่พื้นที่กวาดล้างได้นะครับ ตัวละครทั้งหมดภายในพื้นที่กวาดล้างจะถูกย้ายออกไปด้านนอก พื้นที่กวาดล้างเมื่อหมดเวลานะครับ ก็พูดง่ายๆว่าหลังจากสร้างแล้วเนี่ยคานเนี่ยเราจะสามารถใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการกำจัดเขานะครับ ถ้าเรากำจัดได้เร็วกว่านั้นก็ดี แต่ว่าถ้าครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยยังกำจัดไม่ได้จะโดนเด้งออกจากพื้นที่กวาดล้างทันทีนะครับอ่ะสมาชิกกิลด์ท่านอื่นที่อยู่ใกล้กับพื้นที่กวาดล้างจะเข้าสู่พื้นที่กวาดล้างได้หลังจากที่มีการสร้างพื้นที่กวาดกวาดล้างเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะ โดยคนที่จะสร้างพื้นที่กวาดล้างได้เนี่ยก็จะมีหัวกิลด์แล้วก็ผู้ช่วยเท่านั้นนะครับ หัวกิลด์กับผู้ช่วยนะ ไม่ใช่รองกิลด์นะ ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยที่ได้รับตำแหน่ง ที่เป็นเอ่อเหมือนเหมือน เหมือนตำแหน่งรองเจ้าสำนักอ่ะอ่ะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่รองกิลอ่ะงงป่ะอ่ะในกิลเนี่ยมันจะมีสองมันจะมีสามตำแหน่งหัวกิลนะครับ ผู้ช่วย แล้วก็รองกิลนะ จริงๆอ่ะเขาควรจะใช้คำว่ารองกิลอ่ะเป็นคนเดียว เออแล้วก็ไอ้ผู้ช่วยอ่ะที่เหลือควรจะเป็นผู้ช่วยนึกออกไหมอ่ะแต่ว่าทีเนี้ยระบบมัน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 ทำมาอย่างเงี้ยก็คือตัวผู้ช่วยเนี่ยคล้ายๆกับตำแหน่งไม่ใช่ดิผู้ช่วยมันไม่ใช่รองกิลเด็กใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าผู้ช่วยเหมือนตำแหน่งประมุขน้อยอ่ะถ้าเกิดเราอิงหนังจีนอ่ะเราอิงหนังจีนเราก็จะเป็นเจ้าสำนักใช่ป่ะเจ้าสำนักเสร็จก็จะมีรองเจ้าสำนักใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเกมเนี้ยรองเจ้าสำนักมันมีเยอะได้อ่ะ มันก็ จะมีรองเจ้าสำนักกี่คนก็ได้แล้วแต่ แต่ทีเนี้ยมันจะมีตำแหน่งพิเศษซึ่งมีความสามารถเทียบเคียงกับประมุขนะครับหรือเจ้าสำนักนั่นก็คือตำแหน่ง เจ้าสำนักน้อยหรือประมุขน้อยอ่ะคิดง่ายๆอย่างนี้เหมือน เหมือนสายตรงอ่ะเหมือนไอเนี่ยจะขึ้นมาเป็นเจ้าสำนักในอนาคตอ่ะอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้คือตำแหน่ง ที่ เอ่อมีในโลกของ Buddy Search นะ ก็ ไม่รู้ผมจะอธิบายไงผมอธิบายอย่างเงี้ยน่าจะเห็นภาพที่สุดแล้วนะครับกับตำแหน่งผู้ช่วยมันมันไม่ใช่รองกิวอ่ะคือถ้าเป็นรองกิวเนี่ย โอเคก็คือใครก็เปิดก็ได้แต่อันเนี้ยไม่ได้นะครับบังคับแค่ หัวหน้ากับ เอ่อตำแหน่งผู้ช่วยเท่านั้นอืมประมาณนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ อ่ะกรณีที่ไม่สามารถเข้าได้เขาบอกว่าไม่สามารถเข้าได้เมื่ออยู่ในสถานะโจมตีบังคับนะครับหรือเปิดแดงอยู่นะเมื่ออยู่ในสถานะที่จำกำจัดและโจมตีนักผจญภัยท่านอื่นนะครับ ยกเว้นกรณีที่มีเข้าบริษัทเป็นศูนย์และอยู่ในสถานะคนพาลนะ อ่ะไม่สามารถเข้าได้เมื่ออยู่ในสถานะดวลนะครับกำลังขี่พาหนะเข้าไม่ได้หากตัวละครไม่อยู่ในสถานะรอคือนั่งพื้นพิงกำแพงอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่ในสถานะรอไม่สามารถที่จะเข้าได้นะครับหากตัวละครไม่ได้อยู่ใน field ทั่วไปเช่น เอ่อไปอยู่อาณาเขตเออร์เวียอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่สามารถเข้าได้นะอ่ะประมาณนี้ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนคัมภีร์คาเทียนนิดหน่อยนะครับโดยคัมภีร์คาเทียนเนี่ยนั่นก็คือดิสโก้สามนะถ้าจำไม่ผิดนะครับไอตัวนี้มันน่าจะเป็นดิสโก้สามนะครับคัมภีร์คาเทียน โดยเราเนี่ยจะสามารถที่จะใส่ แบบผสมได้นะครับแบบแต่ละคนมาช่วยกันใส่ไอใบ drop อะไอใบใบตีบอสเนี่ยนะครับใบตีดิสโก้เนี่ยใส่เข้าไป แบบว่าหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าอันนะคุณสามารถใส่ได้นะครับใส่แล้วเปิด ยิ่งเราใส่ เอ่อไม่ใช่สี่อันสองไม่ใช่สี่อันห้าอันเดียว ต้องพูดว่า ระดับเนี่ย เอ่อ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเปิดแล้วมันเปิดระดับไปเรื่อยๆหรือเปล่านะใส่คนเดียวก็ได้อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าถ้ามันเหมือนกับไอตัวพิษลาตีอ่ะพิษลาตีคือทุกคนต้องใส่ไงถ้าทุกคนไม่ใส่เปิดไม่ได้ นะอ่ะเออมันเปิดไม่ได้แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนจะเปิดได้นะเหมือนจะเปิดได้นะครับแล้วยิ่งเราเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยระดับมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะ เราอาจจะใส่คนเดียวหรือเปล่าเอออันนี้ไม่ชัวร์นะครับแต่เขาพูดว่าหนึ่งอันต่อสมาชิกปาร์ตี้หนึ่งคนอย่างเงี้ย ถ้าไประดับห้าอ่ะสมมุติไประดับห้าต้องใช้ห้าอันต่อสมาต่อสมาเอ่อต่อสมาชิกปาร์ตี้หนึ่งคนนะครับก็อาจจะหมายความว่าถ้าไประดับห้าต้องใส่ทุกอันหรือเปล่า เออ อ่ะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับอันนี้ไม่ชัวร์ก็เดี๋ยวต้องไปรอดูกันนะใครที่เล่นแล้วหรือตีแล้วไงก็มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับเขาบอกว่ายิ่งระดับสูงขึ้นของรางวัลยิ่งดีขึ้นนะอ่ะ จากนั้นนะครับมาดูของหิน นาร์กนะหินนาร์กมารชาวนะครับไอตัวตุ๊กตามารชาวอ่ะที่เราจะเอามาทำเป็น เอ่อดิสโก้สี่มั้ยเขาเรียกว่าดิสโก้สี่มั้ย นาร์กบาลิซิก้านะครับเป็นบอสนะเราจัดการเขาเพื่อรับของรางวัลนะครับโดยเมื่อเราได้รับของรางวัลจากเขาเนี่ยเขาจะมีระดับเหมือนกันนะเป็นแบบว่า เอ่อถึงระดับห้าเลยนะครับลด เอช พี ของไอ้นี่ลงแล้วก็ลด เอช พี ของม่านป้องกันลงสามารถรับผลไม้ นะเพชรสีลุงนะครับหอยสังสายลมหอวิญญาณดุร้ายรับได้เมื่อจำกัด เมื่อกำจัดตัวนาร์กบลิซิก้านะครับตัวนี้นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่อยากจะคุยก็คือในส่วนของน้ำยาฟื้นฟูเอ็นปาวาน นะครับกับน้ำยาเลเซอร์เอ่อเอ็นปาวานนะครับต้องบอกว่าตัวนี้นะครับรอยเท้าของป่าไม้แข็งแกร่งเนี่ยจะได้รับจากการที่เราจัดการบอสตัวนี้นะต้องพูดว่าตอนนี้ไอ้บอสตัวนี้น่าจะเป็นที่สนใจเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อเราจำกัดเอ่อเมื่อเรากำจัดเขานะครับเราจะสามารถรับไอ้รอยเท้าแห่งป่าเนี่ยของป่าเนี่ยนะฮะได้ นะเมื่อเราได้รับไอ้ตัวนี้มานะครับแล้วเราเอาไปผสมกับพวกน้ำยาฟื้นฟูเอ็นปาวานนะครับมันจะกลายเป็นน้ำยาฟื้นฟูเอ็นปาวานแข็งแกร่งหรือน้ำยา elixir เอ็นปาวานที่แข็งแกร่ง โดยเมื่อมันแข็งแกร่งแล้วความสามารถพิเศษของมันคือนะครับอย่างน้ำยาฟื้นฟูเอ็นปาวานแข็งแกร่งเนี่ยจะได้ฟื้นฟู เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ และฟื้นฟู เอ็ม พี อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คือกดทีเดียวบึ้มคือ รอดแน่นอนในจังหวะหนึ่งนะครับรอดแน่นอนผมบอกเลยว่าได้ได้รอดแน่นอนในจังหวะหนึ่งแล้วยิ่งถ้าล้มอยู่นะครับแล้วกดน้ำยาฟื้นฟูเอ็นปาวานจะบรึ้มขึ้นมาเลือดเนี่ยน่าจะแบบได้ครึ่งหนึ่งเลยนะอาจจะขึ้นมาเกือบ สองพัน เลยนะครับเออ ถือว่าดีมากๆในขณะที่ถ้าเป็นน้ำยา elixir เอ็นปาวานเนี่ยนะฮะจะได้ลดปริมาณความเสียหายถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะครับในระยะเวลาสามสิบวิคือจังหวะเข้าไป fight เนี่ย สมมุติว่าเป็น พี วี พี นะ กดไอ้นี่เข้าไปวึ้มคือ ได้ได้ยืนแน่นอนอ่ะอ่าได้ยืนจังหวะหนึ่งแน่นอนในสามสิบวินั้นอ่ะซึ่งถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ได้เตรียมตัวมาไม่ได้เตรียมพร้อมมาโอกาสแตกเขาเยอะมากนะบอกเลยว่าโอกาสเสียชีวิตของเขาสูงมากเพราะว่าเราป้องกันถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะถึกขึ้นมามหาศาลเหมือนกันนะผมบอกเลยนะครับและถึกถึงสามสิบวิเลยนะโอ้โห easy มากๆจากตอนแรกมันเพิ่มแค่ร้อยเดียวมั้งหรือเจ็ดสิบห้าวะผมจำไม่ได้นะครับเออเนี่ยแต่ตอนนี้คือเพิ่มขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะครับถือว่าดีมากๆอ่ะแล้วก็โอ้โหมีสุดท้ายอีกอันนึงนะครับนั่นก็คือหินมานีนะหินมานีเวลาเราไปตีแล้วมันจะแบบว่า drop มากล่องหินมานีวิจัยหินมานีเนี่ยแล้วเราก็จะแบบว่าต้องตีหมื่นตัวหกหมื่นตัวห้าหมื่นตัวสี่หมื่นตัวเพื่อที่จะได้เอาไอหินมานีเนี่ยไปแลกเป็นประดับใช่ไหมซึ่งมันนานมากครับบางคนมาตีไม่ไหวเป็นหมื่นอะอ่ะแต่ถามว่ามันตีได้ไหมมันก็ตีได้แหละแต่มันนานตอนนี้ระบบเปลี่ยนใหม่ครับบอกว่าเอ้ยในเมื่อมันนานอ่ะเอางี้แล้วกันฉันลดให้นะครับเหลือเพียงแค่ตัวละหมื่นสองหมื่นเท่านั้นนะจากที่ตีทีห้าหมื่นสี่หมื่นหกหมื่นเนี่ยโอ้โหเหลือแค่สองหมื่นแต่เขาก็บอกว่าแต่ว่าไอ้สองหมื่นเนี่ยฉันก็ไม่ได้ใจดีขนาดนั้นไม่งั้นเดี๋ยวเอ่อแปรเอ่อไม่งั้นเดี๋ยวประดับมันล้นตลาดเอางี้สองหมื่นเนี่ยตีเสร็จแล้วอ่ะฉันยึดหินเลยอ่าพอตีเสร็จแล้วฉันยึดหินเลยไปหาหินมาใหม่แล้วก็ค่อยมาตีใหม่อ่ะคิดดูนะครับก็ทำให้คนที่เอ่อได้ drop มาเนี่ยก็สามารถทำได้นะก็จะมีแรงจูงใจในการทำมากยิ่งขึ้นนะครับก็แบบว่าเฮ้ยไอ้ตัวนี้อีกแค่ไม่กี่ตัวเองเว้ยอีกหมื่นตัวเองเนี่ยตีหมื่นตัวได้ของละตีหมื่นตัวได้ของละทุกคนบางทีมันจะมีที่ฟาร์มของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมเออก็จะไปฟาร์มฟาร์มฟาร์มจุดเดิมๆอะครับแล้วก็ถ้าได้มาอย่างเงี้ยก็ดีใจอ่ะแค่หมื่นเดียวเองนะครับแล้วก็ได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับเลือกเออมันไม่ใช่เลือกสิสุ่มและที่สำคัญคือเปิดมาเป็นระดับเอกเลยนะครับเปิดเป็นระดับเอกหรือโทเลยนะสุ่มระหว่างเอกหรือโทนะแต่ว่าก็สุ่มด้วยว่าจะได้ของอันไหนด้วยนะฮะดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่ใครที่มีหินอยู่แล้วในตัวตอนนี้ก็น่าจะดีใจได้เลยนะเพราะว่าตัวมันเอ่อระดับมันน้อยลงนะครับที่เราต้องต้องใช้เนี่ยมันน้อยลงนะก็จะทำให้เราสามารถนำไปแลกของได้ดีมากยิ่งขึ้นไม่งั้นบางทีแบบมันล้นน่ะบางคนมันฟาร์มถี่ๆแล้วมันได้เรื่อยๆอ่ะมันล้นไงอ่ะนะก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวกิจกรรมแล้วก็ในส่วนของอัปเดตเกมนะครับเนื้อหานะก็ประมาณนี้นะผมเอามาให้ดูประมาณนี้นะครับอันไหนที่น่าสนใจเราก็มาแชร์กันนะและอันไหนที่เราสามารถทำเป็นเอ่อเรียบได้ก็เดี๋ยวจะทำออกมานะครับอ่ะยังไงวันนี้วันที่เจ็ดนะอย่าลืมไปที่คาเบออนนะครับไปรับของรางวัลกันเพิ่มเติมด้วยนะครับที่ต้นไม้คาเบออนนะยังได้รับของรางวัลอยู่นะครับหินคอนแน่นอนยังได้อยู่ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับแล้วก็ วูซาวันที่ สิบเอ็ด อย่าลืมมารับชมกันนะครับ หกโมงเช้าเวลาประเทศไทยนะครับ งานจัดที่ลอสแองเจลิสนะครับ ใครที่สะดวกไปที่ลอสแองเจลิสก็เดินทางไปดูงานได้เลยนะครับ <laughs> จะได้เข้าหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะแต่ว่า เอ่อสามารถไปได้เลยนะครับ กับที่ลอสแองเจลิสนะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามาดูกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ bye bye จ้า บ๊ายบาย